ที่บ้านเป็นโควิดนะคะ ก็มีทั้งพ่อของลูกแล้วก็ลูกคนโตเป็นก่อนค่ะ แล้วก็มีลูกคนเล็กเป็นนะคะ แล้วก็ตอนนี้ท้องได้สามเดือนกว่าๆแล้วค่ะ ตอนช่วงช่วงที่เป็นนะคะ ก็พอเป็นโควิดที่บ้านก็ทั้งครอบครัวค่ะ ก็กังวลมากเพราะว่าเรายังท้องอ่อนอยู่นะคะ ก็แต่ว่าโดยส่วนตัวจะไม่ค่อยชอบไปโรงพยาบาล ไม่อยากไม่กล้าไปโรงพยาบาล เห็นที่บ้านตอนที่เป็นก็ home isolation กันหมดเลยค่ะ แล้วก็ก็อยู่ได้ แต่ตัวเราพอท้องอ่ะทั้งครอบครัวกังวลหมดเลย ก็อยากให้ไปโรงพยาบาล แต่ตัวเราก็เป็นห่วงว่าถ้าเราเข้าโรงพยาบาลน่ะค่าใช้จ่ายมันจะยิ่งเยอะไหม เพราะว่านี่ก็ลูกคนที่สามแล้วอะค่ะ ก็อยากจะเก็บไว้เกี่ยวกับเรื่องการคลอด คราวนี้โรงพยาบาลทำงานที่เลือกโรงพยาบาลประกันสังคมไว้อะค่ะ มันอยู่ไกลมาก พอดีว่าย้ายที่ทำงานมาอยู่บางนา แต่ว่าโรงพยาบาลประกันสังคมอ่ะจะอยู่แถวประชาชื่น ก็จะไม่ค่อยสะดวก
ตั้งแต่ประมาณเจ็ดโมงสี่สิบห้าค่ะ พอดีว่าคุณพ่อเข้าไปหยิบแก้วที่หลังบ้าน แล้วพอดีคุณแม่ก็ยืนล้างจานอยู่หลังบ้านนะคะ แล้วคุณพ่อเดินเข้าไป แล้วจังหวะเหมือนมือข้างขวาค่ะ สั่นแล้วก็ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงอะค่ะ แล้วแม่ก็ถามว่าพ่อเป็นอะไร พ่อก็ไม่ตอบสนองอะค่ะ พูดไม่ได้ เหมือนพ่อกำลังจะพูด แต่ก็พ่อก็พูดไม่ได้ แล้วก็ แล้วก็เอนตัวล้มลงไปเลยอะค่ะ แต่พอดีว่าคุณแม่รับทัน แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็คือพาคุณพ่อเข้ามานั่งพักที่โซฟาก่อน ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีอะค่ะ เพื่อที่จะดูอาการ แต่ว่าถามว่าพ่อเป็นอะไร พ่อก็ไม่พูด ไม่บอก ก็ดูท่าทางไม่ค่อยดีแล้วค่ะ ก็เลยรีบนำตัวส่งไปที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลสิรินธรค่ะ คุณหมอว่าเป็นอัมพาตไปแล้วครึ่งซีกอะค่ะ ซีกฝั่งขวาค่ะ แล้วคือคุณหมอบอกว่าจะทำเรื่องส่งตัวไปที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์สาม เพราะว่าเครื่องมือการรักษาทันสมัยกว่า แล้วก็ครบถ้วนกว่าค่ะ กังวลนะคะ เราคาดการไว้ว่าแค่ประมาณแสนสองแสน แต่ว่าค่าใช้จ่ายมากกว่านั้นนะคะ คือเราไม่มีเงินมากมายขนาดนั้นนะคะ ก็คิดว่าจะเอาโฉนดบ้านไปจำนองเพื่อรักษาคุณพ่อให้หายขาดจากโรคที่เป็นอยู่
วันนั้นคุณพ่อมีไข้ค่ะ แล้วก็ตรวจ เอ ที เค แล้วมันขึ้นสองขีด กังวลนะคะ เพราะว่าด้วยคุณพ่อมีโรคประจำตัวด้วย แล้วก็ เอ่อ ไปโรงพยาบาลรัฐตอนนี้ก็ข่าวก็บอกว่าเตียงเต็มมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็กังวลนะคะ ก็อาจจะลำบากในการเดินทางอะนะคะ เพราะว่าโรงพยาบาลรัฐบาลนะคะ ก็คือมันก็ไกลจากที่บ้าน แล้วก็การเดินทางก็ค่อนข้างลำบากอะค่ะ
ก็เลยติดต่อมาที่โรงพยาบาลปรินซ์ดูค่ะ แล้วโรงพยาบาลปรินซ์ก็เห็นว่าท้องแล้วก็มีอาการก็บอกให้รีบเข้ามาตรวจได้เลย ก็แล้วเขาก็บอกว่ามีสิทธิ์ UCEP ที่สามารถใช้ได้ คนท้องไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ก็เลยเข้ามาตรวจที่ ที่โรงพยาบาลเป็นค่ะแล้วก็ได้นอนที่โรงพยาบาลไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยก็รู้สึกดีใจมากค่ะที่แบบ ทางได้รับการดูแลอย่างดีแล้วก็มีคุณหมอที่โรงพยาบาลเป็นค่ะเขาสามารถให้คำปรึกษาเรื่องยาได้ตลอดเลยเพราะเราจะกังวลมากเลยว่าเราต้องกินฟาวิไหมซึ่งมันกินต้องเก้าเม็ดไม่ค่อยอยากกินแต่ว่าหมอก็แนะนำว่าจริงๆเรามียาฉีดฟรีจากของรัฐบาลให้มาเป็นยาฉีดสำหรับคนท้องใช้ได้เลยแต่ว่าโชคดีว่าอาการไม่หนักค่ะคุณหมอมาดูอาการทุกวันเราก็กังวลเพราะว่า ท้องยังไม่ถึงสามเดือนจริงๆไม่อยากใช้ยาอะไรกลัวลูกในท้องจะมีปัญหากับยาคุณหมอก็ให้คำแนะนำว่า จริงก็ดูอาการตลอดเลยค่ะว่ารอดูก่อนได้พอหมอคุณหมอดูอาการทุกวันรู้สึกดีมากหมอจะคุยกับเราทุกวันแล้วก็ทำให้แบบเลือกไม่ต้องใช้ยาโชคดีว่าเราคุณหมอเอ็กซเรย์แล้วบอกว่าปอดไม่ลงปอดที่เอ็กซเรย์ที่ปอดดีมาก
เราก็เลยไปที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์ เจ้าหน้าที่ที่จุฬารัตน์เขาแจ้งมาว่าอืมรับทุกสิทธิ์นะแล้วก็ เออสบายใจขึ้นที่แบบเราไม่ต้องวิ่งไปไกลอะค่ะเจ้าหน้าที่ที่โน่นนะคะเขาก็เลยถามว่าคุณพ่อ ตรวจ เอ ที เค ขึ้นไหม คุณพ่อมีสิทธิ์อะไร ค่ะซึ่งโรงพยาบาลก็ให้คำแนะนำดีค่ะว่าเขารับตอนนี้เขารับทุกสิทธิ์ รับทุกสิทธิ์ของการรักษาค่ะ เราก็เลยให้คุณพ่อ เข้าระบบการรักษาด้วยที่นั่นนะคะ ตอนแรกเราก็กังวลว่าเรารักษาเอกชนมันจะต้องเสียเงินไหม แต่ว่าระยะเวลาที่รักษาเราก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้สอบถามอะไรตรงนั้นนะคะเพราะว่า เขายังไม่ได้แจ้งอะไรเราอะเนาะค่ะ คราวนี้พอใกล้ๆวันรักษาไปประมาณห้าวันหกวันก็เลยถามว่าอันเนี้ย เราต้องเสียตังค่าอะไรไหมพี่เขาบอกว่าไม่ไม่ได้เสียอะไรอะค่ะ
เป็นสิทธิ์ฉุกเฉินนะคะ เออพอจะทราบคร่าวๆค่ะ แต่ว่าไม่คิดว่าจะช่วยเหลือได้จริง แล้วก็คือค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างสูงมากเลยอะค่ะ ไม่คิดว่าสิทธิ์ UCEP จะช่วยรักษาครอบครัวเราได้เหมือนกันนะคะ เราได้ทำให้คุณพ่อหาย แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่าย คือช่วยได้หลายอย่างเลยอะค่ะ
UCEP เนี่ยทำให้เรา มีงานเพิ่ม ได้คิดงานเพิ่มนะครับโดยที่ว่า โรงพยาบาลเนี่ยนะครับ เราเก่งทางด้าน ดูแล คนไข้วิกฤตอยู่แล้ว เราเก่งทางด้านหัวใจ นะครับ หัวใจเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการขยายหลอดเลือดหัวใจ นะครับฉุกเฉิน โรคหัวใจฉุกเฉินเข้ามาโรงพยาบาลเนี่ยเรามีทีม หัวใจเนี่ยครบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้ว อีกโรคหนึ่งก็คือโรค หลอดเลือดสมองอุดตัน โรงพยาบาลจุฬารัตน์เนี่ย ก็รับ ส่งต่อจากโรงพยาบาล ข้างเคียงเกินกว่า ยี่สิบ โรงพยาบาลน่ะ เพราะว่ามีโรงพยาบาลที่สามารถ ลาก ลิ่มเลือดเนี่ยจากหลอดเลือดสมองเนี่ยหรือสวนใส่โดยใส่สายสวนเข้าไปเนี่ย นะครับ ดังนั้นโรงพยาบาลจุฬารัตน์ก็เป็นโรงหนึ่งที่ ทำเรื่องนี้นะครับก็เลยมีเคสที่เรียกว่า เข้ามาแบบฉุกเฉินเนี่ยวิกฤตเนี่ย นะครับเพราะถ้าไม่ทำเนี่ย ผู้ป่วยอาจจะเสียชีวิต นั้น โรงพยาบาลอื่นๆก็ กลัวว่าผู้ป่วยเสียชีวิตก็รีบก็ส่งลงมาส่งมา ใช้สิทธิ์ UCEP ที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์ทำให้โรงพยาบาลจุฬารัตน์เนี่ยมีเคส UCEP ในเรื่องของหลอดเลือดสมองในเรื่องหัวใจเนี่ย เยอะมาก มากๆแห่งหนึ่ง ของโรงพยาบาลเอกชน ใน ประเทศไทย
แนวคิดสำหรับเรื่องของ UCEP ผมคิดว่าเป็นแนวคิดที่ดีมากๆนะครับ โดยก่อนหน้าที่จะมีโครงการ UCEP เนี่ยโรงพยาบาลเองเนี่ยนะครับก็มีโครงการที่จะดูแลในเรื่องของเคสฉุกเฉิน เคสที่มีความหนักแล้วก็ถึงกับชีวิตอะไรอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นในทิศทางเดียวกันนะครับ แต่เดิมเนี่ยโรงพยาบาลต้องดูแลโดยที่แบกรับค่าใช้จ่ายเองนะครับ แล้วก็การปฏิบัติก็อาจจะยังมีความลำบากใจในบางเรื่องนะครับ แต่ว่าพอหลังจากที่มี UCEP เข้ามาเนี่ยนะครับทำให้เราตัดสินใจง่ายขึ้นนะครับ เราสามารถกำหนดลงนโยบายไปได้เลยนะครับ ว่าในเคสที่เป็น UCEP ทุกรายเนี่ยเราสามารถให้การช่วยเหลือได้เลยทำให้ประชาชนนะครับคนเจ็บไข้ได้ป่วยที่ฉุกเฉินถึงแก่ชีวิตจริงๆเนี่ยสามารถเข้าถึงบริการได้ง่ายนะครับแล้วก็มีหลายเคสที่เราสามารถช่วยเขาได้ในภาวะฉุกเฉินถึงแก่ชีวิตจริงๆ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโรงพยาบาลเองได้ขยายศักยภาพของโรงพยาบาลอย่างเต็มที่นะครับจากเดิมที่เรามีห้องที่รับ ผู้ป่วยได้ไม่กี่ห้องเนี่ยนะครับเราขยายทั้งในโรงพยาบาลด้วยนะครับแล้วก็ขยายออกไปถึงการดูแลที่ Hospital หรือโรงแรมด้วยนะครับจนถึง สองถึงสามพัน ห้องนะครับรวมทั้ง ไอ ซี ยู ซึ่งเราสร้าง ไอ ซี ยู ใหม่สำหรับเรื่องของโควิดเลยนะครับอีก หกสิบ ห้อง อันนี้ก็เป็นดำริของผู้บริหารที่ต้องการที่จะลุกขึ้นมาแล้วก็ช่วยในเรื่องของการดูแลคนแล้วก็สังคมแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่เป็นโรคระบาดของโควิดซึ่งทุกคนกำลังมองหาความช่วยเหลืออยู่นะครับเราเราก็ยินดีมากนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งในจังหวะใน ในช่วงเวลานั้นที่เราได้ลุกขึ้นมาทำอะไรดีๆให้กับสังคมด้วยครับ
ก็ขอบคุณทางรัฐบาลมากนะคะ ที่ก็มีโครงการ UCEP อันนี้ขึ้นมานะคะ ที่ก็โดยส่วนตัวได้มีประสบการณ์ใช้ก็เกินความคาดหวังอย่างที่บอกว่าเออเรามีประกันสังคมอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็สามารถ สามารถใช้สิทธิ์นี้ได้พอเราเป็นคนท้องที่เรารู้สึกว่าคนท้องก็จะมีความเสี่ยงในการที่เป็นโรคแล้วมันต้องดูแลพิเศษอะค่ะก็รู้สึกขอบคุณว่าเออเราสามารถเข้าถึงเรื่องสิทธิสวัสดิการรักษานี้ได้ได้อย่างดีค่ะแล้วก็มีทั้งโรงพยาบาลและโรงพยาบาลเอกชนที่ร่วมมือกันแล้วเราสามารถทำให้เรามาสะดวกได้ง่ายอะค่ะ
ถ้าไม่ได้สิทธิ์นี้พวกครอบครัวของเราคงลำบากอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการรักษาหรือว่าด้านการพวกค่าใช้จ่าย และที่สำคัญนะคะ บุคลากรทางการแพทย์ ช่วยเหลือคุณพ่อได้อย่างเต็มที่และมีประสิทธิภาพที่สุดอะค่ะ
อย่างน้อยก็คือ save เรื่องค่าใช้จ่ายที่สำหรับบางคนที่เขาไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเพียงพอที่จะรักษาโรงพยาบาลเอกชนค่ะ อย่างน้อยเราก็มีโรงพยาบาลเอกชนที่ยังรองรับเราด้วยอะค่ะ คือพอมันมาได้ตัวนี้ช่วยเราก็รู้สึกว่าเราเบาขึ้นเยอะอะค่ะ อยู่ใกล้ๆบ้านเราก็ได้ไปแบบดูแลส่งข้าวส่งน้ำให้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณสิทธิ์ที่ที่มอบให้ <laughs> ที่มอบให้คนที่คนแบบพวกเราอะนะคะ <laughs> เราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องสิทธิ์อะไรอะค่ะ ก็ต้องขอบคุณวันนั้นถ้าพี่เขาไม่ได้แนะนำหรือว่าไม่ได้อธิบายอะค่ะ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องทำไงต่อบ้าง เพราะณตอนนั้นจุดนั้นคือพอเวลาเราเป็นเราก็ยังงงอยู่ว่าเราต้องเริ่มอะไรก่อนตรงไหนก่อน ก็มีพี่ที่โรงพยาบาลนะคะ ที่เขาให้คำปรึกษา แล้วก็เอ่อดูแลเราจนจนเสร็จสิ้นหายเสร็จเรียบร้อยอะค่ะ ก็ต้องขอบคุณสิทธิ์นี้ด้วยที่ทำให้เราสบายใจหลายๆอย่างอะค่ะ เรื่องค่าใช้จ่ายด้วยเรื่องสุขภาพด้วยค่ะ